สวัสดีครับ คุยดวงกับซุปเอ็กคลิปนี้เราจะมาคุยเรื่อง บทสวดมนต์สำหรับผู้ที่ไม่รู้วันเกิดนะครับ เป็นบทสวดบูชาพระเกศมงคล ใช้ทางป้องกันภัยอันตราย สวดทั้งหมดเก้าจบนะครับ ไปสวดมนต์กันเลย นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปะโมทะติ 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 สวดมนต์ครบทั้งหมดเก้าจบแล้วนะครับ สำหรับบทสวดมนต์ผู้ที่ไม่รู้วันเกิดตัวเอง เช่นเคยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม มีคอมเมนต์อะไรที่จะเสนอแนะ เชิญด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ